สวัสดีคนที่มาดูในคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาสอน ได้เพชร ฟรีๆนะครับ ได้เพชรแบบฟรีๆนะครับ เหมือนอยู่ข้างบนนะครับ ตรงนี้เลยครับ เหมือนที่อยู่ข้างบนเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา สอน ทำเลยดีกว่าโอเคนะครับ มาเลยครับ อันดับแรกเรากดไปหน้าโปรไฟล์นะครับ แล้วก็ กด กดเนี่ย กดคัดลอก ไอ ดี แล้วนะครับ พอกดเสร็จแล้ว เราก็ออกจากแอปเลยนะครับ ออกจากแอป ออกพอ ออกจากแอปเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไป ที่ Google นะครับ Google ขอใส่ก่อนนะครับ โอเคครับ แล้ว ใส่กูมา Google เสร็จแล้ว เราก็พิมพ์ไปว่า โปเพชร Free Fire โปเพชร Free Fire นะครับ กดเข้าไป แล้วเราก็ กดไปตรงนี้เลยครับ โปเพชร Free Fire รอก่อนนะครับ พอเราเข้ามาในตัวนี้แล้วเราก็ใช้ แล้วก็เลื่อนมาเลื่อนมาใช่ไหม <coughs> แล้วเราก็กดคำว่าใช้โปรนะครับ <coughs> แล้วเราก็กดเข้ามา นี้ครับ แล้วก็ใส่ ยู ไอ ดี ของเราเข้าไปนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็เลือกรุ่นโทรศัพท์นะครับ อันนี้ของผมเป็น Android นะครับ ก็กดคำว่า Android นี่ครับ แล้วก็กด Contain ไป แล้วเราก็ต้อง พอมาถึงขั้นนี้แล้วนะครับ เราก็มาเลือก เออเหรียญนะครับ เอาสองแสนพอ สองแสนครับ แล้วเราก็เลือกเพชรนะครับ เอาหนึ่งแสนพออ่ะหนึ่งแสน เออ
เปิดพัดลมด้วย
นั่นแหละครับ กดแล้วมันกำกำลังจะเพิ่มเหรียญนะครับ มูลเหรียญครับ โอเคหนึ่งแสนหนึ่ง สองพันเพชรนะครับ เสร็จแล้วนะครับ กดคำว่ายืนยันตัวตนนะครับ เสร็จแล้วก็ มามันจะพามาใน รูปแบบนี้นะครับ ให้เราทำกิจกรรมตามเขาไปเลยนะครับ พอทำกิจกรรมตามเสร็จแล้วก็ จะ เพชรก็จะเข้าสู่ เอ่อเกมเราเลยครับ เพชรจะเข้าสู่เกมแบบ ฟรีๆเลยนะครับ แค่นี้ทุกคนก็ได้เพชรแบบฟรีๆแล้วนะครับ ขอเกมก่อนนะครับ พอเรา ผมจะอธิบายนะครับ พอเราทำเสร็จแล้วมันจะเพชรเข้าแบบฟรีๆใน โทรศัพท์เครื่องคุณคอมเครื่องคุณทันทีเลยนะครับ โอเคครับ น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอ